เด็กหญิง นิยาย
ขอจุดธูปหาสามีสักคน บทที่ยี่สิบหก ฝั่งหมิงถานกำลังนอนหลับ แต่ว่ามีบางคน ตอนนี้แม้แต่เปลือกตาก็ไม่กล้าปิด ด้วยหวั่นเกรงว่าหากปิดตาลงก็จะไม่มีวันได้ลืมตาขึ้นมาอีก เหตุใดเจ้าต้องเปลี่ยนรถม้าด้วย นี่เท่ากับบอกให้ผู้อื่นรู้ชัดๆว่าเจ้ามีปัญหาไม่ใช่หรือที่ผ่านมาหลิวอีเหนียงมักจะพูดจาเสียงอ่อนเสียงเบามาโดยตลอดทว่ายามนี้พอได้ยินคำพูดของหมิงชูกับสาวใช้ที่ติดตามไปเลือดลมก็พรุ่งพล่านขึ้นมาทั้งหวาดหวั่นทั้งร้อนรนแม้กระทั่งซุ้มเสียงยามเอ่ยวาจาก็ยังดังลั่นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวหมิงชูไม่ได้ตระหนักเลยสักนิดว่าเรื่องนี้ร้ายแรงเพียงใดยังคงดื้อด้านยืนกรานไม่ส่งเสียงตอบ หลิวอีเหนียงหลับตาลงเล็กน้อย จากนั้นก็กุมขมับพลางนั่งลง ขบคิดไม่แตกไปชั่วขณะว่าเหตุใดตนเองถึงได้ให้กำเนิดคนโง่เขลาอย่างหมิงฉู่ออกมาได้ นางเป็นอนุภรรยาที่เข้าจวนมาตั้งแต่ตอนที่ไปซื่อยังมีชีวิตอยู่ พอไปซื่อตายไป เผยซื่อก็แต่งเข้ามาเป็นฮูหยินคนใหม่ นางจึงได้แอบวางคนของตนเองไว้ที่เรือนหลันซินอย่างแนบเนียนแยบยล ในตอนที่เผยซื่อเพิ่งแต่งเข้าจวนมา ฐานะยังไม่มั่นคง นางแอบวางพวกตนเองเอาไว้แต่แรกจริงๆ แล้วก็ไม่ได้คิดจะทำอันใด เพียงเผื่อเอาไว้ใช้ประโยชน์ยามจำเป็นเท่านั้น ต่อมาพอเห็นว่าเผยซื่อไม่ได้คิดจะเล่นงานพวกอนุภรรยา นางจึงนอบน้อมเชื่อฟังมาโดยตลอด ต่างคนต่างอยู่ จนกระทั่งถึงยามที่ต้องวางแผนเรื่องการแต่งงานให้หมิงชู นางถึงจำต้องเรียกใช้งานขึ้นมา การที่นางใช้คนงานพวกนั้น นางก็ได้เตรียมพร้อมที่จะถูกเผยซื่อจับได้เอาไว้แล้ว เพียงแต่นางคาดคิดว่าเรื่องนี้มิได้ทำให้เผยซื่อเสียประโยชน์ เผยซื่อก็คงจะไม่ทำลายสมดุลระหว่างพวกนางทั้งสองในช่วงตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา เพียงเพื่อเซินฮวาคนเดียวหรอก และเพราะเหตุผลนี้นางถึงได้กล้าแบกรับความเสี่ยง สั่งให้คนปลอมตัวเป็นโจรป่าไปขวางทางเพื่อลักพาตัวเซินฮวาทำลายชื่อเสียงของนางเสีย ตามที่นางวางแผนไว้ เดิมทีหมิงชูควรจะได้ดูตัวกับคุณชายรอง จากจวนรองหัวหน้าสำนักหลี่อย่างราบรื่น หมิงชูเองก็รูปโฉมมิได้เลวร้าย ตอนที่ยอมพูดจาดีๆ ก็ดูสดใสน่ารักน่าใคร่กว่าหญิงสาวธรรมดาทั่วไป ต่อให้สุดท้ายมารู้ว่าดูตัวผิดคน คุณชายรองสกุลลีก็คงจะมีความประทับใจในตัวของหมิงชูอยู่บ้าง เมื่อมีความประทับใจเล็กๆน้อยๆนี้แล้ว กรอบกับเซินฮวาถูกลักพาตัวไป ชื่อเสียงย่อยยับป่นปี้ไปหมดสิ้น การจะผลักดันการแต่งงานระหว่างคุณชายของจวนสกุลหลี่กับหมิงชูก็ย่อมราบรื่นง่ายดายขึ้นมาก แต่ใครจะคาดคิดเล่าว่าหมิงชูกลับโง่เขลาเสียจนถูกเซินฮวาเล่นงานกลับตั้งแต่ขั้นแรก ภายหลังก็ยิ่งโง่สลับขึ้นรถตามใจชอบ ลากหมิงฐานเข้ามาพัวพันด้วย ถ้าหากหมิงชูนั่งรถม้าคันเดียวกับเซินฮวา เซินฮวาโดนจับตัวไป แต่หมิงชูเป็นวรยุทธ์เอาตัวรอดมาได้ ก็ไม่มีผู้ใดสงสัย และก็ไม่ถือว่าล่วงเกินหมิงฐานกับเผยซื่ออีกด้วย พอถึงตอนนั้นแค่ทำลายชื่อเสียงของญาติห่างๆที่ขอมาพำนักอาศัยอยู่ที่จวนเท่านั้น เผยซื่อไหนเลยจะสืบลึกลงไป ไม่เพียงแต่ไม่สืบ ซ้ำยังจะรีบร้อนปกปิดเรื่องนี้ให้ผ่านไปเพื่อปกป้องชื่อเสียงของหมิงฐานอีกด้วย แต่คราวนี้แผนการล้มพังครืนหมดแล้ว นางอุตส่าห์เสี่ยงอันตรายถึงเพียงนั้น เพื่อการแต่งงานที่ประเสริฐพร้อมของบุตรสาวตัวดีคนนี้ แต่ทั้งหมดกลับถูกบุตรสาวตัวดีของนางทำลายจนย่อยยับไม่เหลือชิ้นดี ยามหมิงฐานตื่นขึ้นมา ก็เป็นเวลาพลบค่ำแล้ว ลี่เออเห็นนางตื่นขึ้นจากนิทรา จึงรีบเดินเข้าไปบอกอย่างตื่นเต้นคึกคักว่า คุณหนู สองคนนั้นที่เรือนอุ่ยอินเกิดเรื่องแล้วเจ้าค่ะ เรือนอุ่ยอินก็คือเรือนของหลิวอีเหนียง เกิดเรื่องกับหลิวอีเหนียงและหมิงฉู่หรือ หมิงฐานพอจะคาดเดาอันใดบางอย่างได้รางๆ นางลุกขึ้นมาจากเตียง ซุ้มเสียงยังแหบแห้งสลึมสลือ เหมือนยังไม่ตื่นเต็มตาดี แต่กลับแฝงด้วยความตื่นเต้น แต่งตัว พวกเราไปดูเรื่องสนุกสนุกกัน หมิงฐานนั่งลงตรงหน้าโต๊ะเครื่องประทินโฉม ส่องคันช่องสำริด พลางมองซ้ายมองขวา ต่อมาก็เปลี่ยนความคิด ไม่เอาดีกว่า หน้าเกลี้ยงเกลี้ยงสูบซีดเช่นนี้สิถึงจะดี นางถือโอกาสเลือกชุดสีเรียบๆมาหนึ่งตัว จากนั้นก็พาลี่เออร์กับสู้ซินไปที่เรือนหลันซิน ที่ห้องโถงของเรือนหลันซินเวลานี้ หมิงถิงยวนกับเผยซื่อกำลังนั่งอยู่บนตำแหน่งประธาน หลิวอีเหนียงคุกเข่าสะอึกสะอื้นให้ ปานดอกสาลี่ต้องสายพิรุณอยู่บนพื้น ส่วนหมิงฉู่นั้นยืนอยู่ด้วยท่าทีแข็งกร้าว แต่ว่าขอบตาก็แดงระเรื่อเช่นกัน เผยซื่อดูแลเรือนหลังมานานหลายปี เดิมก็พอจะมีเล่ห์เหลี่ยมอยู่บ้าง ปกติแล้วเรื่องบางเรื่องที่ยอมปล่อยผ่านไปนั้น เป็นเพราะนางไม่อยากจะไปสืบสาวราวเรื่อง แต่บัดนี้คิดอยากจะสืบเรื่องนี้ ใช้เวลาแค่ตลอดช่วงบ่าย ก็สามารถตรวจสอบเรื่องนี้ได้อย่างกระจ่างชัดเจน โจรป่าได้รับคำสั่งมาจากใคร มาจากที่ใด หนอนบ่อนไส้ที่อยู่ในเรือนหลันซินมีกี่คน ซ้ำยังเคยก่อเรื่องอันใดมาบ้าง ทั้งหมดล้วนประจักษ์ชัด ต่อหน้าหมิงถิงยวน ชัดเจนแจ่มแจ้งทุกรายละเอียด ยิ่งไปกว่านั้นยังลากตัวคนของหลิวอีเหนียง ที่แอบวางตัวไว้ข้างกายหมิงถิงยวนออกมาได้คนหนึ่งอีกด้วย ส่วนที่ว่าเหตุใดหลิวอีเหนียงถึงได้มีเงินเก็บส่วนตัวมากมายถึงขนาดไปจ้างคนมาก่อเหตุได้ เมื่อครั้งอยู่ที่เขตหยางซีเคยอาศัยชื่อของท่านโหเรียกรับสินบนหรือไม่ เผยซื่อเพียงแค่นำสมุดบัญชีที่ตรวจพบออกมาวางเท่านั้น มิได้ไล่สืบสาวลึกลงไปอีก ครั้นหมิงถิงหยวนได้ทราบเรื่องนี้ก็ย่อมโมโหเดือดดาลเป็นธรรมดา แต่หลังจากหลิวอีเหนียงถูกกุมตัวไว้ นางกลับมิได้แก้ตัวเฉยๆเลยแม้แต่น้อย เอาแต่สะอื้นให้รับความผิดทั้งหมดไว้กับตนเอง ท่านโหกับฮูหยินจะทำอย่างไรกับนางก็ได้ทั้งสิ้น แต่ดีร้ายอย่างไร หมิงฉู่ก็เป็นสายเลือดของจวนโห ซ้ำอายุยังน้อย หวังว่าท่านโหกับฮูหยินจะลงโทษนางสถานเบาก็พอ หมิงฉู่เองก็ยอมรับออกมาจนหมดเปลือกเช่นกัน ทว่านางกลับมีท่าทางแข็งกร้าวไม่ยอมหลั่งน้ำตาออกมา ทั้งยังยืนต่อว่าต่อขานบิดายกใหญ่ กล่าวว่าตั้งแต่กลับมาถึงเมืองหลวง บิดาก็ปฏิบัติกับนางไม่เหมือนแต่ก่อน และหวนนึกถึงเมื่อตอนอยู่ที่เขตหยางซี บิดาสอนนางขี่อาชาด้วยตนเอง พานางไปเก็บผลหมากรากไม้ในป่าเขา อีกทั้งยังพานางไปดูพลทหารฝึกซ้อมรบในค่าย ในถ้อยคำเจือแฝงด้วยความโศกเศร้า ที่บัดนี้สิ่งต่างๆกลับแปลเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม เมื่อทั้งสองมาลูกไม้นี้ หมิงถิงหยวนก็เริ่มหวั่นไหวขึ้นมา อย่างไรก็เคยอยู่ร่วมกันทุกเช้าเย็นมาตลอดห้าปี เขาย่อมมีความผูกพันกับพวกนางทั้งสองไม่น้อย อีกอย่างพวกนางสองแม่ลูกก็แค่อยากจะเสาะหาคู่ครองที่ดีกว่าเท่านั้นเอง เจตนาดั้งเดิมก็มิใช่ตั้งใจจะทำร้ายหมิงฐาน จนกระทั่งถึงบัดนี้ก็มิได้ก่อให้เกิดผลลัพธ์อันใดที่มิอาจแก้ไขกอบกู้ได้ เขาคิดตรึกตรองอยู่สักพัก คิดว่าลงโทษให้ทั้งสองคนไปสำนึกความผิดที่อารามชีสักระยะก็พอแล้ว ในระหว่างที่หมิงถิงยวนกำลังหารือกับเผยซื่อนั้น หมิงฐานก็เดินเข้ามาในเรือนหลันซินได้ครึ่งเท้าแล้ว ช่างบังเอิญที่เซินฮวาเองก็เดินมาจากเรือนเฟิงเหอเช่นกัน หมิงฐานกำลังจะเอ่ยพูดกับเซินฮวา แต่อยู่ๆก็นึกอันใดบางอย่างขึ้นมาได้ นางจึงพูดโพร่งเสียงเบาออกมาว่า แย่แล้ว ลี่เออตะลึงลานไปเล็กน้อย คุณหนู เป็นอันใดไปเจ้าคะ เซินฮวาเข้าใจความหมาย จึงหันไปส่งสายตาให้สาวใช้ที่อยู่ด้านหลังปราดหนึ่ง สาวใช้รีบเดินเข้ามา ยื่นผ้าเช็ดหน้าสีขาวผืนหนึ่งให้นาง ดูท่าน้องสี่รีบร้อนออกจากเรือน คงจะลืมพกผ้าเช็ดหน้ามาด้วย เซินฮวาเปิดปาก กล่าวเสียงเบาว่า น้ำกระเทียมกลิ่นแรงไปนิด ใช้น้ำพริกกลิ่นเบาลงหน่อย หมิงฐานหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาดม ดีมาก สมกับเป็นคู่ปรับตัวฉกาจของข้าในวันวาน ทางฝั่งเผยซื่อก็กำลังพูดกับหมิงถิงหยวนว่า เพียงแค่ไปสำนึกผิดที่อารามชีคงจะไม่เหมาะสม หมิงฐานกับเซินฮวาก็มาถึงได้ประจวบเหมาะพอดี เดินเข้าเรือนมาพร้อมๆกัน แรกสุดทั้งสองมองดูหลิวอีเหนียงที่กำลังคุกเข่าและหมิงฉู่ที่ขอบตาแดงก่ำพร้อมกันอย่างไม่ได้นัดหมาย ในดวงตาเต็มไปด้วยความฉงนสนเท่ แต่ก็รีบข่มความสงสัยเอาไว้ทันที แล้วทำความเคารพอย่างสุภาพเรียบร้อย หมิงฐาน คารวะท่านพ่อ ท่านแม่ เซินฮวา คารวะท่านโห ฮูหยิน กระทั่งทำความเคารพเสร็จแล้ว หมิงฐานจึงเอ่ยถามขึ้นมาอย่างอดไม่ได้ นี่พี่สามกับอีเหนียง ภายในห้องเงียบกริบไปชั่วขณะ เผยซื่อกระแอมเบาๆหนึ่งที จากนั้นก็เล่าที่มาที่ไปให้ฟังอย่างละเอียดยิบ พอฟังจบ เซินฮวาก็ใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปาก ตกใจหวาดหวั่นมิวางวาย บนใบหน้าของหมิงฐานก็เต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อเช่นเดียวกัน ทั้งสองซักไซ้ไล่ถามรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่หยุดยิ่งฟังก็ยิ่งสะเทือนใจ จนร่างงอนเงน เจนจะล้มมิล้มแล ผ่านไปครู่หนึ่ง หมิงฐานดูเหมือนจะทำใจรับความจริงนี้ได้แล้ว ในดวงตาพลันมีหยาดน้ำตาไหลรินลงมา ซุ้มเสียงเองก็สั่นเครืออย่างควบคุมตนเองไม่ได้ พี่สาม อีเหนียง ข้าทำผิดกับทั้งสองคนตรงไหน ทั้งสองคนถึงได้ปองร้ายข้าเช่นนี้เซินฮวาเองก็ร้องไห้ไปพลาง เอ่ยคล้อยตามด้วยเสียงแผ่วเบา อาฮวารู้ตัวดีว่าเป็นเพียงแค่ญาติห่างๆของจวนโห น้องสามพูดถูกแล้ว มาขออาศัยผู้อื่นอยู่ เดิมก็ควรจะสงบเสงี่ยมเจียมตัวเสียบ้าง แต่ว่าหากน้องสามไม่พอใจข้า ก็ควรจะบอกมาตรงๆถึงจะถูก เหตุใดต้องคิดทำลายชื่อเสียงของอาฮวาด้วยเล่า หมิงฐานเอ่ยต่อ ที่จวนผิงกัวกงเมื่อวันนั้น พี่สามก็คิดจะพูดเรื่องที่ข้าถูกเล่นงานจนตกน้ำเมื่อคืนเทศกาลซั่งหยวนออกมาต่อหน้าทุกคน พี่สามไม่ชอบข้าก็ช่างปะไรทว่ากลับเล่นงานชื่อเสียงของข้าหลายครั้งหลายคราข้าว่าพี่สามไม่เพียงแค่คิดจะทำลายชื่อเสียงบริสุทธิ์ของข้ากับญาติผู้พี่เท่านั้น นี่คงคิดจะทำลายจวนจิ้งอันโหไปพร้อมกันด้วยกระมังตอนนั้นเนื่องจากหมิงฐานได้รับสมรสพระราชทานอย่างกระทันหัน ยากจะทำใจยอมรับได้ จึงไม่มีเวลาเอาเรื่องนี้ไปฟ้องเผยซื่อกับหมิงถิงยวน เผยซื่อกับหมิงถิงยวนย่อมไม่รู้เรื่องเป็นธรรมดา แต่ว่ายามนี้พอรู้เรื่องแล้ว ทั้งสองต่างก็ตื่นตะลึงตกใจไปทั้งคู่ หมิงถิงยวนเอ่ยขึ้นว่า เคยมีเรื่องเช่นนี้ด้วยหรือ หมิงฐานพยักหน้า ตอนนั้นเคราะห์ดีที่ญาติผู้พี่ช่วยอาถานถึงได้พอจะกลบเกลื่อนไปได้เซินฮาวาเองก็ใจหวิววิวเช่นกัน ตอนนั้นคำพูดของน้องสามช่างน่าตกใจเหลือเกิน เรื่องตกน้ำก็ไม่รู้ว่าน้องสามไปได้ยินมาจากที่ใด ได้ยินมาจากที่ใด ยังต้องคิดอีกหรือ ก็ต้องหลิวอีเหนียงแน่นอนอยู่แล้ว หมิงถิงยวนหันไปมองหลิวอีเหนียงด้วยสายตาคมปราบในทันที ที่ผ่านมาเขาเห็นว่าหลิวอีเหนียงเป็นคนใกล้ชิดเข้าใจเขามากที่สุด ยามพักผ่อนอยู่ที่เรือน นางก็ไม่ต้องหวาดระแวงอะไร เรื่องที่หมิงฐานตกน้ำเขาก็เคยเล่าให้หลิวอีเหนียงฟังจริงๆ พฤติกรรมของตัวหลิงโหช่างต่ำช้าเลวทรามมากจริงๆ เขาโกรธแค้นยิ่งนัก ตอนกลางวันก็ยังด่าทอไม่สาแก่ใจ ตกดึกมาเขาจึงด่าให้หลิวอีเหนียงฟังอีกยกใหญ่ ตอนนั้นหลิวอีเหนียงทำสีหน้าพะวงใจ บอกให้เขาอย่าโมโหมากเกินไป จนเสียสุขภาพ ทั้งยังออกความคิดวางแผนให้เขา บอกว่าเรื่องนี้เสื่อมเสียไปถึงชื่อเสียงของหมิงฐาน ห้ามแพร่งพรายออกไปข้างนอกเด็ดขาด สุดท้ายแล้วคำว่าห้ามแพร่งพรายที่นางพูดก็คือ กลับมาเล่าให้หมิงชูฟัง หมิงชูเป็นบุตรสาวของนาง นิสัยเป็นเช่นไร นางย่อมรู้ดีที่สุด เล่าให้ฟังแล้วก็ช่างปะไร แต่กลับไม่กำชับกำชาให้ดี ปล่อยให้หมิงชูทำลายชื่อเสียงของหมิงฐานต่อหน้าทานกลำนั้น แม้เขาจะไม่ใช่สตรีในเรือนหลัง แต่เขาก็เข้าใจดีว่าชื่อเสียงความบริสุทธิ์สำคัญกับอิสตรีเพียงใด หากบอกว่าเรื่องนี้เดิมทีพุ่งเป้าไปที่เซินฮวาไม่ใช่หมิงฐาน แล้วการที่คิดจะเปิดเผยเรื่องหมิงฐานตกน้ำต่อหน้าทุกคน จะแก้ตัวว่าอย่างไร เห็นได้ชัดว่านี่มิใช่อารมณ์ชั่ววูบ แต่เพราะรู้ว่าร้ายแรงเพียงใด ถึงได้จ้องจะเล่นงานที่ชื่อเสียงครั้งแล้วครั้งเล่า เซินฮาวาพูดสำทับอีกประโยคได้อย่างถูกเวลา โชคดีที่วันนั้นกลบเกลื่อนผ่านไปได้ มิฉะนั้นพอในวังมีพระราชโองการ พระราชทานสมรสประกาศลงมา ผลที่ตามมาเกรงว่าคงมิอาจจะจินตนาการได้ ใช่ ยังมีพระราชโองการ พระราชทานสมรสที่ประกาศลงมาอย่างปุบปับกระทันหันอีกด้วย แค่ลำพังคิดถึงภาพเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น หมิงผิงหยวนก็ประหวั่นพรั่นพรึงแล้ว พอเห็นว่าตอนนี้เปิดโปงความผิดออกมาได้พอสมควรแล้ว ต่อมาก็ถึงตาออกไพ่ความรู้สึกบ้าง หยาดน้ำตาของหมิงฐานหยดลงบนปลายจมูก หยุดค้างไปครึ่งเสี้ยว พริบตาแล้วก็หยดแหมะลงมา จริงๆแล้ว ตลอดห้าปีที่ท่านพ่อไปอยู่เขตหยางซี อาฐานคิดอยู่เสมอว่า ถ้าหากได้อยู่เคียงข้างท่านพ่อตลอดเวลา เหมือนพี่สามก็คงจะดี ท่านพ่อไม่อยู่เมืองหลวง พี่ใหญ่ก็ไปรับตำแหน่งที่ผางซาน ในเมืองหลวง เหลือแต่ท่านแม่กับอาฐานสองคน อาฐานพยายามเล่าเรียนกฎระเบียบ ไม่กล้าให้คำพูดและการกระทำบกพร่องด่างพ้อย ไม่กล้าก้าวเดินผิดพลาดแม้แต่ครึ่งก้าว ด้วยกลัวว่าจะสร้างความเสื่อมเสียให้ท่านพ่อ สร้างความเสื่อมเสียให้จวนจิ้งอันโหหมิงผิงยวนได้ยินเช่นนี้ ก็ไม่กล้าสบสายตาของหมิงฐานอีก แต่เดิมในใจของเขาก็มีความรู้สึกผิดต่อหมิงฐานอยู่แล้ว ตอนนี้พอคิดคิดดู หมิงฉู่คิดว่าหลังกลับมาเมืองหลวง ทุกอย่างต่างก็แตกต่างไปจากวันคืน ตอนอยู่ที่เขตหยางซีเมื่อครั้งกระโน้น ดังนั้นในใจจึงบังเกิดความน้อยอกน้อยใจ แล้วหมิงฐานเล่า ห้าปีที่ผ่านมานี้ หมิงฐานอยู่ที่เมืองหลวงอย่างเดียวดาย ต่อให้เผยซื่อเพียบพร้อมเพียงใด โอบอ้อมมีเมตตาอารีเพียงใด แต่อย่างไรก็ไม่ใช่มารดาบังเกิดเกล้าของนาง แต่ไรมา นางก็ไม่เคยกล่าวโทษพร่ำบ่น ยิ่งไม่เคยทำเรื่องไม่ดีต่อผู้อื่น เพราะความอิจฉาริษยา เพราะความโกรธแค้น ซ้ำยังคำนึงถึงชื่อเสียงของจวนโหอยู่ตลอดเวลา แต่สำหรับหมิงฉู่แล้ว ชื่อเสียงของจวนโหคือสิ่งใด เกรงว่าคงจะไม่มีค่าให้เอ่ยถึงด้วยซ้ำ เผยซื่อเห็นเช่นนั้น ก็เอ่ยเสริมขึ้นอีกประโยค ด้วยเสียงแผ่วเบา เมื่อสองวันก่อน อาอุ้ยเด็กคนนั้นออกไปทำธุระที่นอกเมือง ดูท่าคงใกล้จะกลับมาแล้ว ที่สำคัญที่สุดคือทางฝั่งติ้งเป่ยอ๋อง จริงด้วย ยังมีเซินอี้กับติ้งเป่ยอ๋องอีก หากเซินอี้รู้ว่าหลิวอีเหนียงกับหมิงชูคิดจะสับเปลี่ยนคู่แต่งงานกับน้องสาวของเขา พอเรื่องแดงออกมา สุดท้ายกลับลงโทษเพียงแค่ให้ไปสำนึกผิดที่อารามชี ต่อให้เขายอมเลิกแล้วต่อกัน แต่ในใจก็คงจะตะขิดตะขวงอยู่ดี เซินอี้เด็กคนนี้มีอนาคตยาวไกล ที่รับตัวสองพี่น้องไว้ให้พึ่งพาอาศัยอยู่ด้วย ก็เพื่อผูกสัมพันธ์อันดี หาใช่ผูกความแค้นให้ตนเองไม่ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าทางฝั่งติ้งเป่ยอ๋องก็ยังคงรอคอยคำอธิบายอยู่ เมื่อครู่เขาขบคิดไม่รอบคอบไปจริงๆ หมิงชูโกรธเกรี้ยวจนแทบคลั่ง เห็นชัดว่าบิดานางคิดจะลงโทษสถานเบาแล้วแท้ๆ แต่พอนางสารเลวหมิงฐานกับเซินฮวาสองคนนี้เดินเข้ามาร้องห่มร้องไห้ กลับทำให้บิดาของนางเปลี่ยนใจอีกแล้ว นางชักแส้อ่อนตรงข้างเอวออกมา โดยไม่แม้แต่จะยั้งคิด ฟาดใส่ใบหน้าของหมิงฐาน ในใจคิดแต่ว่าต้องฟาดหน้านางแพทย์สยานี่ให้แหลกเละให้ได้ หมิงฐานคอยสังเกตหมิงชูอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะกลัวว่าจู่ๆนางจะคลุ้มคลั่งเสียสติขึ้นมา ตอนที่หมิงชูตั้งท่าจะชักแส้ออกมา นางก็รีบหลบไปอยู่อีกด้าน ทั้งยังไม่ลืมตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากหมิงถิงยวน ท่านพ่อ หมิงถิงยวนประสาทสัมผัสเฉียบไว รีบก้าวพรวดเข้าไปปกป้องหมิงฐานเอาไว้ ไม่เพียงแต่โดนแส้ฟาดใส่จนเจ็บแสบ เพลิงโทสะในใจก็ถูกการฟาดแส้ครั้งนี้ทำให้คุโชนลุกโหมขึ้นมา ยิ่งกว่าเดิมเช่นกัน เขาปลดแส้เส้นนั้นของหมิงฉู่ลงทันที จากนั้นก็ตบหน้านางอย่างหนักหน่วงฉาดใหญ่ เพี้ย ปกติเจ้าเหิมเกริมเอาแต่ใจตนเอง ข้าก็ไม่เคยว่าอันใดเจ้า แต่เจ้าอายุยังน้อยก็โหดเหี้ยมอำมหิตกับพี่น้องของตนเองถึงเพียงนี้แล้ว ฉะไหนข้าหมิงถิงยวนถึงได้เลี้ยงดูบุตรสาวอย่างเจ้าออกมาได้ หมิงชูถูกตวาดใส่จนนิ่งงันไป ในยามปกติหมิงถิงยวนเป็นคนคุยด้วยง่ายยิ่ง ถึงแม้ตอนตำหนิต่อว่าก็ไม่เคยแสดงท่าทางขึงขังเข้มงวดให้เห็น นางเอามือปิดใบหน้า ทั้งน้อยใจทั้งตื่นตะลึง หมิงถิงยวนเห็นว่ายามนี้ นางยังไม่มีท่าทีจะสำนึกผิด ก็ยิ่งเดือดดาลเป็นฟืนเป็นไฟ หลิวอีเหนียงเห็นว่าเขาจะเอาจริง ก็ลนลานหวาดกลัวไปเช่นเดียวกัน นางรีบคุกเข่ากอดขาเขาเอาไว้ พลางร้องขอวิงวอน เป็นความผิดของบ่าว เป็นความผิดของบ่าวเองเจ้าค่ะ หมิงฉูนาง แน่นอนว่าเป็นความผิดของเจ้า เจ้าคิดว่าตนเองบริสุทธิ์นักหรือ หมิงถิงยวนเพลิงโทสะลุกโหม ถีบขาสลัดหลิวอีเหนียงออกไป เสียทีที่ข้าหลงคิดว่าเจ้าเป็นคนซื่อตรง อยู่ในโอวาทไม่ชิงดีชิงเด่น แต่ลับหลังกลับก่อเรื่องมากมายเรื่องแล้วเรื่องเล่า คนซื่อตรงอยู่ในกรอบไหนเลยจะทำเรื่องพันนี้ออกมาได้ ซ้ำยังอบรมสั่งสอนบุตรสาวจนกลายเป็นเช่นนี้อีก เดิมทีเขาก็โกรธจัดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ต่อมาก็ถูกนางร้องไห้คร่ำครวญใส่จนรำคาญใจอีก เขาสะบัดแขนเสื้อแล้วเอามือไพล่หลัง เอ่ยเสียงกระโชกโฮกฮากว่า
ใครก็ได้ลากตัวคุณหนูสามกับหลิวอีเนียงออกไปโบยพวกนางคนละยี่สิบไม้โบยเสร็จจับคุณหนูสามไปขังที่ศาลบรรพชนอนุญาตให้คนส่งแค่อาหารกับน้ำเท่านั้นหากไม่มีคำสั่งจากข้าใครก็ห้ามปล่อยตัวนางออกมาทั้งสิ้นส่วนหลิวอีเนียงก็ลากตัวไปขังที่ห้องเก็บฟืน
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ